วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อที่3นะคะ ซึ่งก็ต่อจากที่ วันก่อน เมื่อวานนี้ที่เราได้พูดกันไว้เนาะ โอเค หัวข้อที่3นี้นะคะ ก็จะเป็นมารยาทของการรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็จะไปกันอย่างรวดเร็วกันเลยนะคะวันนี้ โอเค ในหัวข้อที่2ตรงนี้นะคะ เขาก็จะพูดถึงมารยาทของการรับประทานอาหารของฝั่งตะวันตกค่ะ ข้ออะก็คือวิธีการจัดการมีดและส้อม โอเค ตรงนี้นะคะ ตอนที่จะเซตมีดและส้อมนะคะ มีดเนี่ยก็จะวางไว้ทางด้านขวาค่ะ แล้วก็คมมีดนะคะ ก็จะทำให้หันเข้ามาด้านในนะคะ ส้อมนะคะ เขาก็จะวางไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะ ต่อไปนะคะ ตอนที่ในเมนูอาหารของเราเนี่ย มีซุปมาด้วยนะคะ เขาก็จะเซต ช้อนของซุปนะคะ ไว้ในฝั่งขวาของมีด โอเค มีดนะคะ อยู่ทางฝั่งขวา และ ถ้ามี ช้อนของซุปก็จะวางไว้ ฝั่งขวาของมีดเหมือนกัน เป็นการทวนเนาะ โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในอาหารที่เป็นคอร์สนะคะ มีดและส้อมเนี่ยก็มีจำนวนมากกว่า1คู่เนาะ ก็แบบ ที่จะใช้ในการรับประทานอาหารคอร์สนั้นๆเนี่ย เขาก็จะ วางนะคะ ตาม ลำดับที่จะใช้นะคะ ซึ่งลำดับตรงนี้เนี่ยก็คือจะวางจากด้านนอกเข้ามาด้านในนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ตอนที่มีดและส้อมนะคะ ถูกวางกลางออกอยู่ในตำแหน่งของ 8:20 น.ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะคะ ก็จะมีความหมายว่ากำลังรับประทานอาหารอยู่ ตรงนี้นะคะ ในยุคของแขกนั้นออกสอบค่ะ 8:20 น.แต่ในยุคของเพื่อนๆนั้นแขกไม่รู้จะออกไหมนะ แต่ก็เป็นไกด์ให้ก็แล้วกันว่าตอนที่แขกไปสอบนั้นออกนะ 8:20 น.ค่ะ โอเค มีความหมายว่ากำลังกินอยู่นะ โอเค ต่อไปเลยค่ะ ในกรณีที่ช้อนและส้อมนะคะ ได้ถูกรวบวาง2เล่มนี้นะคะ เป็น ลักษณะ เฉียง ก็จะมีความหมายว่าการรับประทานอาหารเนี่ยเสร็จสิ้นลงไปแล้ว โอเค และในกรณีที่ลูกค้านะคะเขาทำมีดหรือว่าส้อมตกในระหว่างที่รับประทานอาหารนะคะ ก็จะยื่นมีดหรือว่าส้อมเปลี่ยนให้ทันทีเลยค่ะ ก็จะไม่ให้ลูกค้าเขาหยิบนะคะ ก็คือห้ามเลยเนาะในกรณีนี้ ห้ามไม่ให้ลูกค้าหยิบเห็นปุ๊บแล้วก็ยื่นปั๊บเลยนะคะ ต่อไปข้ออีกค่ะ ชื่อเรียกของอุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็คือ silver นั่นเอง silver นี่เขาก็จะเรียกว่าเป็นการเรียกของมีดแล้วก็ส้อมนั่นเอง silver เป็นมีความหมายเป็นแบบว่าอารมณ์เหล็กๆเนาะมีดและส้อมนั่นเอง โอเค ต่อไป cluster set นะคะ cluster set เนี่ยก็คือเซตของเครื่องปรุงที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะอันนี้ออกสอบค่ะ ตอนที่แขกไปนะคะ เจอ cluster set ค่ะ แต่ว่าตอนที่เพื่อนๆไปสอบนะคะ ดวงของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไปตรงกับ silver ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นข้อนี้ก็ได้นะคะ ก็จำไปคร่าวๆเนาะโอเค อันนี้ก็คือ goblet glass นะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้วใช้สำหรับเฉพาะของน้ำน้ำเนาะนะคะ ก็จะถูกใช้แก้วตัวนี้เนี่ย แก้วตัวนี้เนาะ ก็จะถูกใช้ในร้านที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะระดับสูงนะคะ เป็นหลัก ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเฉพาะน้ำน้ำเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียวหรอกเนาะ อาจจะรวมไปถึงแอลกอฮอล์ด้วยนั่นเอง ต่อไปข้ออุค่ะ วิธีการเสิร์ฟอาหารแล้วก็การรับประทานวิธีการรับประทานนั่นเองโดยพื้นฐานนะคะ พวกอาหารเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟจากทางฝั่งซ้ายมือนะคะ และเป็นเครื่องดื่ม พวกเครื่องดื่มก็จะเสิร์ฟทางฝั่งขวามือนะคะ โอเค มาจำไปพร้อมกันเลยนะ เครื่องดื่มเสิร์ฟขวา อาหารเสิร์ฟซ้ายนะ โอเค เราลองคิดอย่างเป็นพื้นฐานก็แล้วกัน อันนี้แขกขออธิบายเพิ่มเติมเนาะเราลองสังเกตดูให้ดีนะ อะไรที่เขาวางอุปกรณ์อะไรที่เขาจะวางไว้ทางฝั่งซ้ายมือหรือว่าขวามือเนี่ยเขาคำนึงมาแล้วนะคะว่าจะต้องหยิบจับได้ง่ายนั่นเองแน่นอนว่าพวกของที่เป็นน้ำน้ำเนี่ยเราจะวางไว้ฝั่งขวามือ เพราะว่าเราใช้มือขวาในการหยิบนั่นเองเนาะ เราจะไม่วางน้ำไว้ฝั่งซ้ายมือก็เพราะว่ามือซ้ายของเรามันไม่ถนัดใช่ไหมเวลาหยิบขึ้นมามันก็จะทำให้ ตกและหกได้ง่ายนั่นเอง ถ้าเกิดว่าจะคิดแบบโดยพื้นฐานจริงๆอะเนาะ โอเค เลิกเม้าท์มอยไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ ในร้านอาหารระดับสูงนะคะ ก็จะเสิร์ฟตามลำดับ ของ Lady First หรือว่า ผู้ทรงวัยวุฒิ <laughs> ผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ยกเว้นของหวานนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะ พวกเหล่าอาหารเนี่ยนะคะ เขาก็จะ รับประทานนะคะ จากฝั่งทางด้านซ้ายมือไปนะคะ โอเค ของที่รับประทานเหลือนะคะ ก็จะเอามารวบรวมไว้ตรงด้านหน้าของจานนั่นเอง ทางด้านหน้าจานเราเนี่ยแหละ โอเค นับปกินตรงนี้ไม่ได้แปลว่าผ้าอนามัยนะคะ แต่มีความหมายว่าผ้าเช็ดมือเนาะ ผ้าเช็ดปากนั่นเอง ก็จะ ทำให้ฝั่งที่แบบพับนะคะ มาอยู่ด้านหน้าของตัวเองนะคะ ของเราเนี่ย แล้วก็ใช้ โอเค ในตอนที่ลุกออกจากเก้าอี้นะคะ ในระหว่างที่รับประทานอาหารอยู่นะคะ ก็จะ พับ ผ้าเช็ดมือตรงนี้เป็นแบบว่า พับไม่จริงจังอะพับเบาๆอะ <laughs> ค่ะ แล้วก็วางไว้บนเก้าอี้นะคะ โอเค ถ้าเราไม่อยู่บนเก้าอี้ ถ้าเราไม่นั่งอยู่เก้าอี้แล้ว ก็คือจะต้องวางไว้ที่เก้าอี้เนาะ โอเค และนะคะ ในกรณีที่รับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะวาง ผ้าที่แบบว่าพับไว้เบาๆตรงนี้นะคะ บน ไม่ใช่บน ทางฝั่งซ้ายมือของโต๊ะนั่นเอง อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ให้เราแบบรับรู้นั่นเองเนาะโอเค ถ้าเกิดว่าฉัน จะไปที่ใดสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย ฉันจะวางไว้บนเก้าอี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าฉันกินเสร็จแล้ว ฉันก็จะวางไว้ทางด้านซ้ายของโต๊ะอะไรเงี้ย ทบทวนไปด้วยนะคะ อาจจะเจอในข้อสอบก็ได้ ถัดไปนะคะ ผู้รับผิดชอบในการ บริการนะคะ ลูกค้า เขาก็จะ ตัดสินนะคะจากสถานการณ์ของลูกค้านั่นเอง ซึ่ง เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือสภาพของ ผ้าเช็ดมือที่ถูกวางไว้นั่นเอง และก็นะคะความคืบหน้าของการรับประทาน ผู้รับผิดชอบนะคะก็จะดูสถานการณ์เหล่านี้เนาะ แล้วก็ตัดสินใจนะว่าจะ เก็บจานไหม จะส่งเมนูถัดไปเลยไหม ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อเอกค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นลำดับในการเสิร์ฟโดยพื้นฐานนะคะของอาหารฝรั่งเศสนั่นเอง ก็จะเป็นออเดิร์ฟนะคะ ถัดไปก็เป็นซุปค่ะ แล้วก็ อาหารชนิดปลานะคะ แล้วก็เป็นอาหารพวกเนื้อแบบนี้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นของหวานและสุดท้ายก็เป็น Demi Coffee ค่ะ โอเค ไปที่หน้า 12 เลยนะคะ มารยาทของอาหารจีนนะคะข้ออะตรงนี้นะคะ ลำดับของที่นั่งในกรณีที่นั่งในโต๊ะกลมแบบนี้นะคะที่นั่งที่ไกลจากทางเข้าทางออกนะคะ ที่ไกลนะจากทางเข้าทางออกก็คือคามิซะอันนี้ก็คล้ายๆกับของญี่ปุ่นอยู่นะคะคามิซะอันนี้อธิบายไปแล้วเนาะก็จะเป็นแบบเหล่าคนที่เป็นลูกค้าเราหรือว่าคนที่มีตำแหน่งสูงๆอันนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองเนาะต่อไปค่ะชิโมซะตรงนี้เนี่ยก็คือเขาก็อธิบายเพิ่มเติมเนาะเป็นที่นั่งที่ใกล้กับทางเข้าทางออกนะคะและนะคะก็จะเป็นฝั่งเจ้าภาพในวันนั้นนะคะเป็นคนนั่งตรงนี้และในวงเล็บนี้ก็คือคนที่ทำโอโมเตนาชินั่นเองก็คือคนที่ให้บริการนะคะในวันนั้นโอเคต่อไปข้ออีกค่ะวิธีการรับประทานอาหารจานนะคะที่แบบว่าหยิบแบ่งอาหารหรือว่าหยิบแยกอาหารออกมาเนี่ยจานแบ่งอาหารนั่นเองขอโทษจริงๆ <laughs> แขกกำลังหาคำที่สวยลงให้ได้อยู่โอเคจานที่แบบว่าแบ่งอาหารเนาะหยิบแบ่งอาหารนะคะก็จะเปลี่ยนทุกๆเมนูนะคะเพราะว่านะคะรสชาติของอาหารเนี่ยก็จะมีการปะปนกันนั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นซุปเขาก็จะเสิร์ฟถ้วยถ้าเกิดว่าเป็นจานเมนูนี้ก็เอาจานนี้ถ้าเกิดว่าเมนูใหม่มาก็เปลี่ยนจานใหม่นะคะไม่ให้รสชาติของอาหารมันปนกันเนาะโอเคต่อไปก็คือห้ามยืนและหยิบอาหารนะคะของแบบโต๊ะกลมใช่ห้ามยืนและหยิบอาหารห้ามยืนขึ้นและหยิบอาหารโอ้โหแขกเคยเผลอทำหรือเปล่านะอันนี้ก็ทำให้แขกคิดอยู่เหมือนกัน <laughs> อาจจะเคยเผลอทำก็ได้นะ <laughs> แต่ไม่พูดดีกว่าโอเคก็จะหยิบอาหารนะคะจากจานใหญ่นะคะในส่วนที่ตัวเองเนี่ยอยากกินเท่านั้นเนาะแล้วก็กินก็แน่นอนก็หยิบแต่พอกินนะคะหยิบในส่วนที่จะกินไม่หยิบเหลือไม่หยิบเกินประมาณนั้นโอเค โดยกฎแล้วนะคะ ก็คือไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องแบบว่าหยิบอาหารให้กับคนอื่น ก็เพราะว่ามันเป็นโต๊ะกลมใช่ไหม หมุนหมุนหมุนแล้วก็หยิบตักกิน โอเค ต่อไปนะคะ โต๊ะกลมเนี่ยก็จะหมุน ไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกานะคะ ซึ่งในวงเล็บนี้ก็เขียนว่า หมุนขวานั่นเอง พวกชามแล้วก็จานเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่ยกขึ้นมานะ เขาก็จะ ทานทั้งที่วางอยู่บนโต๊ะทั้งอย่างนั้นนะคะ ก็จะแตกต่างกับทางฝั่งของญี่ปุ่นเนาะถ้าเกิดว่าเป็นโอจาวังแบบนี้นะคะ เป็นชามเขาก็จะหยิบขึ้นมาแล้วก็กิน อันนี้คือมารยาทที่สวยงามของญี่ปุ่นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามาทำในโต๊ะนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนั่นเอง ต่อไปค่ะข้ออุ อื่นๆนะคะ อาหารนะคะเราก็จะ ไม่หยิบทั้งหมดนะคะ ก็จะ เขาเรียกอะไรดีนะ ก็จะเหลือไว้ ตรงกลางของจานใหญ่นั่นเองสัก 1/3 ถึง 1/4 ค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารจีน เขาก็ได้มีการแบ่งและรับประทานนะคะ ร่วมกันกับคนที่นั่งในโต๊ะเดียวกัน ใช่ แบ่งและรับประทาน อาหารที่แบบว่าถูกจัดไว้แล้วนะคะ จาก ในจานใหญ่ๆตรงนั้น แบ่งกันรับประทานนั่นเอง โอเค เป็นการพูดซ้ำซ้อนขอโทษค่ะ <laughs> และ ก็จะ ทำให้เกิด มนุษยสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ ผ่านการรับประทานอาหารนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ด้วยการรับประทานอาหารในสไตล์นี้เนี่ย ก็เลยสามารถ มีความสนุกไปกับการรับประทานอาหาร ด้วยบรรยากาศที่มันแบบว่า ราบรื่นปลองดองกันนั่นเอง โอเค จบไปแล้วค่ะหน้า 12 ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยจริงๆนะคะ เรามาเก็บศัพท์กันเลย โยโชกุ ก็คืออาหาร ตะวันตกนะคะ มานะ มารยาท ไนฟุ มีด ฟอร์ก ส้อมค่ะ 扱い方วิธีการจัดการนะคะ เซตโตสุรุ เซตโทกิ ตอนเมื่อนะคะ ตรงนี้ โอเค มิงิ ขวา ฮะ อันนี้ก็คือคมของมีดนะคะ อุจิงาวะ ด้านในค่ะ ฮิดาริกาวะ ด้านซ้ายมือนะคะ โอคิมัส วาง เรียวริ อาหาร ซุป ซุปค่ะ ซึกุ อันนี้แปลว่าติดนะคะ แต่ในกรณีนี้ก็คือมีซุปมาด้วยนั่นเอง มีซุปติดอยู่ในเมนู ก็สามารถแปลได้แบบนี้เหมือนกัน โอเคスープスプーンスープก็ซุปนะคะ spoon ก็ช้อนค่ะ โอเค コース料理ก็คืออาหารเป็นคอร์สนะคะ使用するใช้ค่ะ複数ก็คือที่มากกว่า1นะคะ จะเป็นคำแสดงจำนวนที่มากกว่า1เนาะตั้งแต่2ขึ้นไปเนี่ยใช้複数ได้เลยค่ะ外側ด้านนอก内側ด้านใน使用するใช้順番ลำดับ並べますวางเรียง อันนี้นะคะเขาก็คำนี้นะคะเขาก็เขียนอธิบายไว้เนาะว่าเป็น8นาฬิกา20นั่นเอง8นาฬิกา8นาฬิกา20นาทีนั่นเองค่ะโทเคแปลว่านาฬิกานะฮาริก็คือเข็มนาฬิกาค่ะอิจิก็คือตำแหน่งนะคะ อันนี้นะคะถูกผันมาจากฮิโรเกมัสแปลว่าแยกออกกางออกนั่นเองโอเค食事中ก็คือรับประทานอาหารระหว่างรับประทานอาหารนะคะอิมิความหมายนิฮงก็คือพูดถึงอันนี้แหละสองคันอันนี้มาจากโซโลเอมัสค่ะ ก็คือทำให้สองอันนี้มันเข้ากันเนาะมันแบบหยิบมันมาไว้ด้วยกัน โอเคนานาเมะอันนี้ก็คือเฉียงนะคะ อันนี้โอคาเรเตอิรุก็คือเป็นรูปถูกกระทำค่ะ ถูกผันมาจากโอคิมัสนะคะ ที่แปลว่าวาง อันนี้บาไอค่ะ กรณีชูเรียวเสร็จสิ้นนะคะอิมิความหมายโอเคียคุซังโอเคียคุซามะก็คือลูกค้านะคะ อันนี้มาจากคำว่าโอโทสึค่ะ แปลว่าทำตกนะคะすぐにทันทีคาวารินิแทนนะคะวาตาชิมัสยื่นนะคะโอเค อันนี้ถูกผันนะคะ มาจากคำว่าฮิโรอิมัสค่ะ แปลว่าเก็บนะคะ คันจิตัวนี้แปลว่าเก็บฮิโรวาเซเตวะอิเคมาเซ็นก็คือห้ามให้หยิบนะคะ โอเค ต่อไปบิฮิงก็คืออุปกรณ์ค่ะ เมโชชื่อเรียกนะคะ ชิรุบะก็คือ silver นะคะ พวกเหล็ก ไนฟุมีด โฟกุส้อมนะคะ อีมัสอันนี้พูดว่านั่นเอง พูด โอเค คาสตาเซตโตนะคะ ก็คือ custard set ก็คือเป็นเซตของเครื่องปรุงนั่นเองเนาะ โจมิเดียวอันนี้มีความหมายว่าเครื่องปรุงค่ะ เทบุรุก็คือโต๊ะนะคะโกบุเรตโตกุราสึนะคะ อันนี้เป็นแก้ว แก้วเราจะออกเสียงภาษาอังกฤษว่ายังไงดีนะ goblet ประมาณนี้ <laughs> แก้วชนิดนี้นะคะ โอเค ที่ชื่อนี้นะคะグラスแก้วค่ะโอโมนิหลักๆนะคะโคคิวเต็งก็คือร้านที่มีระดับสูงชิโยก็คือใช้นะคะมิซึก็คือน้ำค่ะเซนโยโดยเฉพาะนั่นเองเทเคียวก็คือนำเสนอหรือว่าเสิร์ฟนั่นเองนะคะทาเบคาตะวิธีการรับประทานคิฮงเทคิคืออะไรนะ โดยพื้นฐานนะคะฮิดาริกาวะด้านซ้ายโนมิโมโนะเครื่องดื่มมิงิกาวะด้านขวาเทเคียวชิมัสก็คือเสิร์ฟนะคะโคคิวเต็งร้านระดับสูงนะคะ Lady First ก็คือ Lady First ค่ะ เนมไปชะก็คือผู้สูงอายุนะคะจุนอันนี้มีความหมายว่าลำดับค่ะอิจิบุส่วนหนึ่งนะคะเดซาโตะของหวานค่ะ อันนี้มาจากคำว่าคำนี้นะ มาจากโนโซคิมัสนะคะ แปลว่ายกเว้น อันนี้มาจากคำว่าทาเบโนโคชิมัสค่ะ แปลว่าทานเหลือทาเบโนโคชิมัสนะคะคำนี้ทานเหลือสละจานเทไมด้านหน้านะคะมาโตเมมัสก็คือรวบรวมค่ะนับปกินอันนี้นะคะก็คือผ้าเช็ดปากแล้วก็ผ้าเช็ดมือนั่นเองโอริเมะก็คือตรงด้านพับนะคะโอเคเซคิโอฮาซุสึก็คือลุกออกจากที่นั่งอิซุเก้าอี้นะคะอุเอะด้านบนโอคิมัสวางนะคะอันนี้นะคะแขกขอโทษด้วยก็แล้วกันแบบว่าแขกเลยไปแล้วแขกย้อนกลับมาทาทันเดะอันนี้มาจากทาทามิมัสค่ะ แปลว่าพับนะคะ อันนี้คารุกุมาจากคารุยค่ะ ที่แปลว่าเบาๆเบานะคะ พับเบาๆนั่นเอง โอเคบายกรณีนะคะเทบุรุโตะเนาะโอคิมัสวางเซเกียกุทันโตชะเซเกียกุก็คือการบริการลูกค้านะคะทันโตชะก็คือผู้รับผิดชอบค่ะชิงโคก็คือความคืบหน้านะคะ อันนี้โอคาเรตะถูกผันมาจากโอคิมัสนะคะแปลว่าวางค่ะโยไตสภาพนะคะโยสึก็คือสภาพเหมือนกันฮันดันชิมัสก็คือตัดสินใจนะคะฟรันซ์ฝรั่งเศสค่ะเรียวริอาหารนะคะคิฮงเทกิเจอแล้วนะคำนี้โดยพื้นฐานนะคะเทโคก็คือเสิร์ฟค่ะยุนโจก็คือลำดับนั่นเองโอโดโอโดบุรุ เป็นออเดิร์ฟนะคะซุปซุปนะคะซากานาเรียวริอาหารที่มีปลานะคะนิกุเรียวริก็คืออาหารชนิดเนื้อนั่นเองเดซาโตของหวานค่ะเดมิโคฮีก็คือ coffee นั่นเอง แต่ว่าแขกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า demi coffee คืออะไรเนาะแต่ก็แอบไป search มานิดหน่อย มันก็คือกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นในกรณีนี้อาจจะเป็นเอสเปรสโซ่ก็ได้นะคะ แขกก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจลงลึกเป็นพิเศษก็จัดการ search เลยนะคะ แต่ว่าแขกคิดว่าขอให้รู้ว่ามันเป็นกาแฟก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะหัวข้อนี้ ต่อไปข้อ3ค่ะ จูโกกุก็คือจีนนะคะเรียวริอาหารมานามารยาทค่ะเอ็นตากุก็คือโต๊ะกลมนะคะซูวารุ นั่งค่ะบายกรณีเซคิจุนลำดับที่นั่งนะคะ เดอิริคุจินะคะก็คือทางเข้าทางออกนั่นเองโทยไกลเซกิที่นั่งนะคะคามิซะบอกไปแล้ว ชิโมซะบอกไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้วนะคะแล้วก็คลิปนี้ตอนที่แขกแปลก็บอกแล้วเหมือนกันนะยังจำได้กันไหม โอเค เดอิริงุจิก็คือทางเข้าทางออกนะคะจิไกใกล้เซกิที่นั่งค่ะโซโนฮิก็คือวันนั้นโฮสโตอันนี้ก็คือเจ้าภาพนะคะโอโมเตนาชิอันนี้ก็คือการบริการนั่นเองกะวะก็คือฝั่งค่ะซูวาริมัสแปลว่านั่งนะ ทาเบคาตะวิธีกินค่ะเรียวริอาหาร โทริวาเกรุ อันนี้โทริวาเกมัสนะคะก็คือแบบหยิบแบ่งนะคะหยิบแยกกันหยิบแบ่ง ประมาณนี้อาจิรสชาตินะคะมาซารุก็คือการปนนะคะการผสมนะคะ ทาเมะอันนี้ก็คือไวยากรณ์นะคะไม่ได้แปลว่าเพื่อนะคะ แต่ในกรณีนี้มีความหมายว่าเพราะว่านะคะ โอเคโทริคาเอมัสก็คือหยิบเปลี่ยนเนาะ ไคเต็งตะกุก็คือโต๊ะแบบหมุนนะคะ อันนี้มาจากคำว่าทาจิอาการุนะคะทาจิอาการิมัสนั่นเอง แปลว่ายืนขึ้นนะคะ ทดเตวะอิเคมาเซนอันนี้ก็โทรุเนาะโทริมัสแปลว่าหยิบค่ะอันนี้ก็รูปห้ามนะห้ามหยิบ จิบุนตัวเองค่ะ บุญอันนี้บุญเฉยๆนะแปลว่าส่วนนะคะดาเกะก็แค่นะคะโอซาระจานใหญ่ค่ะ เกนโซกุก็คือกฎนะคะ ทะโนฮิโตะฮกะโนฮิโตะนะคะ คนอื่นๆนะคะตัวคันจิตัวนี้แปลว่าอื่นๆนะ ทดเตอาเกรุก็คือหยิบให้นะคะอันนี้ฮิตโยความจำเป็นนะคะอาริมาเซนไม่ โอเค โทเคมาวาริก็คือหมุนตามนาฬิกานั่นเอง มิงิมาวาริก็คือ <laughs> โหลดช้าเนาะ เสียงแขกเนี่ย โอเค ก็จะหมุนไปทางด้านขวานะคะ โฮโคก็คือทิศทางค่ะ มาวาสึก็คือหมุน มาวาชิมัสนะคะ อันนี้ อุซึวะมีความหมายว่าชามค่ะ สระมีความหมายว่าจานค่ะ โอเค อันนี้ถูกผันมาจาก โมจิอาเกมัสนะคะ แปลว่าถือขึ้น ถือแล้วก็ยกขึ้นนะคะ เทบุรุโต๊ะค่ะ ฮาชิตะเกียบ グラスแก้วนะคะ โนเซเตวะอิเคมาเซ็นก็คือห้ามวาง ห้ามวางบนโต๊ะกลม โต๊ะหมุนนั่นเอง โอเค อื่นๆนะคะ โซโนตะ อันนี้มาจากโทริคิราซึก็คือหยิบทั้งหมดนะคะ ห้ามหยิบทั้งหมด <laughs> ไม่หยิบทั้งหมดนั่นเอง โอเค มังนากะตรงกลางนะคะ โยเซรุ อันนี้มาจากโยเซมัสค่ะ อันนี้แขก มันมีหลายความหมายนะคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ย มันจะมีความหมายว่าต้อม <laughs> แขกไม่รู้จะพูดภาษากลางยังไงนะคะ แต่ภาษาอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าต้อมนั่นเอง ต้อม มาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เหลือไว้ <laughs> ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดภาษากลางช่วยแขกออก แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นี้เลยค่ะ โนโคชิมัสแปลว่าเหลือนะคะ ยังเหลือไว้แบบนี้ค่ะ โอเค โอเค ใกล้จะถึงความเป็นจริงกันแล้วนะคะ โมริสึเกราเรตะนะคะ อันนี้มาจากโมริสึเกรุนะคะ ก็คือการจัดลงจานนั่นเอง โอเค โดเซคิชะนะคะ ผู้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันนะคะ วาเกเตทาเบมัส ก็คือแบ่งกันกิน ฟุไกก็คือลึกนะคะ นิงเกงคังเค มีความหมายว่ามนุษยสัมพันธ์ อันนี้มาจากอุมิดาชิมัสนะคะ ก็คือทำให้เกิดนั่นเอง นาโกยากานะ เป็นคำคุณศัพท์นะค่ะ ก็คือแบบเป็นราบรื่นนะคะ เป็นอารมณ์แบบว่าปลองดอง ราบรื่นนั่นเอง ฟุงิกิ บรรยากาศนะคะ ทาโนชิมุ ก็คือสนุกสนาน อันนี้เป็นกริยานะคะ เดคิมัส สามารถ โอเค จบกันไปแล้วนะคะ ที่ 26 นาทีเนาะ มาถึง 26 นาทีกันไหมนะ แขกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ สำหรับคนที่แบบว่าหลงเหลือมาจนถึงตรงนี้นะ แขกก็จะบอกว่าสู้ๆ แค่นี้แหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ใดๆก็คือขอโทษด้วยจริงๆเนาะ ที่ไม่สามารถแบบมาได้อยู่เป็นประจำ <laughs> ในช่วงนี้นะคะ โอเค บายบายค่ะ แล้วเจอกัน